ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์เดินเบาของ Nissan Sunny Neo นะครับ เอ็น สิบหก ก็อาจจะใช้กับรุ่นอื่นได้ครับ ต้องดูจากหน้าตามันนะครับ เปรียบเทียบกับตัวที่อยู่ในรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสเต็ปมอเตอร์แบบ หก สาย ซึ่งเราไม่สามารถที่จะทดสอบโดยการป้อนแรงดันเข้าไปตรงๆ เพื่อให้มอเตอร์มันขยับได้นะครับ ผมจึงทำบอร์ดทดสอบขึ้นมาเพื่อที่จะทดสอบตัวมอเตอร์ โดย <coughs> ตอนนี้ได้เชื่อมต่อกับบอร์ดแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะทำการกดปุ่มเพื่อให้ตัวมอเตอร์แกนมอเตอร์เคลื่อนที่นะครับ มาครับ นะฮะ นี่เป็นการกดเพื่อให้แกนมอเตอร์ขยับออก กดเข้าครับ กรณีนี้ที่มีภาระโหลดมากขึ้นอย่างเช่นเปิดแอร์เนี่ยแกนมอเตอร์ก็จะหดลงมาเพื่อให้อากาศเข้าสู่ท่อไอดีเยอะขึ้นนะครับ แล้วเวลาเราปิดแอร์ปุ๊บเนี่ยหรือจับสับจากเกียร์ D ไป N เนี่ยแกนมอเตอร์ยืดออกเพื่อปิดอากาศ ให้มีน้อยลงเพื่อที่จะจ่ายน้ำมันน้อยลงตาม ตอนนี้ผมจะลองดันแกนออกมาให้สุดนะครับ ดูว่าข้างในมันเป็นไง อ่า นี่หลุดออกมาแล้วครับ ตรงนี้จะเป็นภายในของมันก็คือไม่สามารถจะแกะออกมาได้เลย นะฮะ ตัวแกนนี่ก็จะเป็นเกลียวลักษณะนี้นะครับ มีสปริงอยู่หนึ่งตัว ครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็จะประกอบเข้าไปอย่างเดิม ฮะ ใส่ให้ตรงร่อง แล้วก็กดปุ่มเพื่อให้แกนมอเตอร์เข้าเคลื่อนลง นะฮะ นะฮะ ฮะ ท่านใดที่สงสัยว่ามอเตอร์เสียหรือไม่เนี่ยก็สามารถที่จะเอาเข้ามาให้ผมทดสอบได้นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าต้องปลดมอเตอร์มาให้ผมนะ